ตอนนี้มีการเปิดเผยเป้าหมายค่ะ ตั้งเป้าเลยนะคะที่จะกระตุ้นการส่งออกให้เติบโตขึ้นนะคะ หวังว่าจะเติบโตขึ้น 2-3% ในปี 2568 นะคะ ส่วนปีนี้เนี่ยใกล้จะปลายปีแล้ว แต่ก็ยังคิดว่าน่าจะโตนะคะ แล้วก็ทะลุ 5% ถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่เราเนี่ยมีการส่งออกมาเลยนะคะเรื่องนี้ค่ะคุณพิชัยนริพพันธ์นะคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ท่านเปิดเผยหลังจากพูดคุยกับภาคเอกชนค่ะแล้วก็พูดกันเรื่องของการผลักดันการส่งออกในปีหน้านะคะว่าตั้งเป้าการส่งออกเนี่ยขยายตัว 2-3% มูลค่าอยู่ที่ 308,000 ล้านเหรียญสหรัฐโดยประมาณส่วนปีนี้ 2567 คาดว่าปิดตัวเลขน่าจะอยู่ที่ 300,000 ล้านเหรียญสหรัฐค่ะเพิ่มขึ้น 5% จากเป้าที่ตั้งไว้ 1-2% คิดเป็นเงินบาทอยู่ที่ 10 ล้านล้านบาทถือว่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์นับตั้งแต่ไทยมีการส่งออกมาขณะเดียวกันนะคะวันนี้กระทรวงพาณิชย์จะไปญี่ปุ่นค่ะบินไปเจรจาหาแนวทางให้ญี่ปุ่นเนี่ยกลับมาลงทุนในบ้านเราให้เท่ากับเมื่อก่อนซึ่งก็จะส่งผลให้ตัวเลขการส่งออกของไทยเพิ่มขึ้นด้วยเช่นเดียวกันส่วนแผนรับมือว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์ค่ะนโยบายทรัมป์ 2.0 ที่จะเร่งเพิ่มภาษีนำเข้า
Practically.
กระทรวงพาณิชย์ก็เตรียมจะเดินทางไปคุยกับหน่วยงานในสหรัฐเช่นกันนะคะวางแผนกันไว้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์หลังจากโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยได้รับการแต่งตั้ง เป็นประธานาธิบดีอย่างเป็นทางการในวันที่
Kissing her and making out. What are the chances of that happening?
20 มกราคม ก็เพื่อจะไปคุยกันว่าอยากจะอธิบายค่ะว่าทำไมไทยเราไม่ควรอยู่ในกลุ่มประเทศที่โดนขึ้นภาษีนำเข้าซึ่งเรื่องนั้นเนี่ยทางด้านท่านรัฐมนตรีก็บอกว่ายังไม่น่าเป็นห่วงนะคะอยู่ในแผนการดำเนินการแล้วนอกจากนี้เรื่องของ FTA ปีหน้าก็ตั้งเป้าจะเจรจากับ EU ให้เสร็จสิ้นหลังจากนั้นค่ะก็จะเจรจากับทาง UK หรือสหราชอาณาจักรต่อแล้วก็ขยายการส่งออกสินค้าไปแถบอเมริกาใต้เพราะจากที่ได้ไปสำรวจความเป็นอยู่ของประเทศในแถบนั้นพบว่าเขามีรายได้เยอะมีความเจริญมากกว่าบ้านเราหมายความว่าหากประชาชนในแถบอเมริกาใต้รายได้ดีเราส่งสินค้าไปก็ขายได้ก็เท่ากับไทยจะมียอดส่งออกเพิ่มขึ้นสำหรับการส่งออกในประเทศอาเซียนนะคะก็ได้มีการตั้งเป้าหมายไว้ว่าจะส่งออกได้มากกว่า 50% โดยกระทรวงพาณิชย์และภาคเอกชนอาจจะมีการประชุมร่วมกันทุกๆ 3 เดือนเพื่ออัปเดตความคืบหน้าและก็หาแนวทางในการผลักดันการส่งออกของไทยอย่างเร่งด่วนเลยค่ะ